เปลี่ยนความคิดครูผู้ไม่ชอบเยี่ยมบ้านนักเรียนเพราะคิดว่าเป็นภาระพอเจอสภาพถึงกับจุกในอกถ้าไม่มาก็คงไม่รู้ความจริงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูคลิปจากติ๊กต็อกเกอร์รายหนึ่งค่ะซึ่งได้โพสต์เล่าเรื่องของลูกศิษย์คนหนึ่งหลังไปเยี่ยมบ้านถึงกับอึ้งไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งจะต้องมีชีวิตที่ยากลำบากขนาดนี้โดยเขาได้ระบุว่าครูผู้ไม่ชอบการเยี่ยมบ้านจากที่คิดว่าการเยี่ยมบ้านนักเรียนคือภาระพอเจอลูกศิษย์ของตัวเองอยู่ในสภาพนี้มันจุกในอกมากครับถ้าครูไม่มาครูก็ไม่รู้ว่าความพยายามของหนูมันมากแค่ไหนโดยครูบอกว่าน้องนักเรียนอยู่ม สอง อาศัยอยู่กับยายปลูกดอกมะลิขายน้องทำเองทั้งหมดรดน้ำถอนหญ้าใส่ปุ๋ยเพื่อหาเงินดูแลครอบครัวซึ่งครูไม่ทราบมาก่อนเลยว่าน้องอยู่บ้านแบบไหนเวลาน้องขาดอุปกรณ์การเรียนหรือเครื่องแต่งกายเข็มขัดรองเท้าครูก็จะซื้อให้ซึ่งครูไม่ทราบว่าน้องลำบากหาเงินเลี้ยงตัวเองภาพแรกที่เห็นบ้านน้องทำให้ครูอึ้งไปสักพักแล้วตระหนักในใจที่ผ่านมาเราไม่รู้อะไรเลยว่าเด็กคนหนึ่งทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการดำรงชีวิตด้วยตัวเองขนาดนี้ถ้าหนูผ่านจุดนี้ไปได้ครูรับรองว่าหนูจะผ่านจุดนี้ไปได้ครูรับรองว่าหนูจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการใช้ชีวิตที่ยากลำบากในอนาคตมีงานการทำที่ดีมีครอบครัวที่สมบูรณ์ที่มาจากตัวของหนูเองครูเป็นกำลังใจให้นะครับซึ่งบ้านของนักเรียนชายคนดังกล่าวเป็นเพิงพักหลังคามุงสังกะสีด้านหน้ากับด้านข้างเปิดโล่งข้างในมีเพียงที่นอนและเตียงรวมทั้งครัวเล็กๆและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นส่วนห้องน้ำไม่มีนอกจากนี้ด้านหลังบ้านก็เป็นที่อาบน้ำแบบเปิดโล่งมีถังน้ำกับเก้าอี้เท่านั้นทั้งหมดนี้อยู่กลางสวนมะลิที่นักเรียนทำงานอยู่ความเป็นอยู่โดยรวมลำบากพอสมควร หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เห็นใจและอยากช่วยเหลือนักเรียนคนดังกล่าวโดยมีคนบอกว่าคุณแม่อยากขออนุญาตคุณตาคุณยายอุปถัมภ์น้องจนเรียนจบม หกฝากคุณครูเป็นธุระให้ทีได้ไหมคะจากใจคนส่งลูกเรียนและลูกต้องอยู่กับตายายแม้เคยส่งเด็กม้งบนดอยให้เขาเรียนจบมาหลายคนแล้วค่ะครูเบิร์ตก็ตอบว่ายินดีมากๆครับเดี๋ยวครูขออนุญาตทักแชทหาเพื่อประสานงานกันนะครับครูบอกน้องให้กลับไปบอกคุณยายแล้วครับว่ามีผู้ใหญ่ใจดีจะส่งเรียนครับขอบคุณมากๆนะครับจากนั้นครูเบิร์ตก็ได้บอกช่องทางช่วยเหลือน้องโดยระบุว่าสิ่งของเครื่องใช้สามารถส่งมาที่อยู่ของโรงเรียนได้นะครับเดี๋ยวครูจะช่วยนำไปส่งที่บ้านน้องให้เนื่องจากบ้านน้องเพิ่งสร้างครับไม่มีบ้านเลขที่เพราะเป็นที่ดินเช่าอยู่และน้องไม่มีรถขนของด้วยครับที่อยู่โรงเรียนชุมชนวัดรางบัวแหลมราชบำรุงเลขที่สองหมู่หกตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ถ้าส่งของมาให้น้องรบกวนทักบอกครูเบิร์ตทางช่องทางแชทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นอกจากนี้ครูเบิร์ตได้บอกว่าขอปิดรับบริจาคเป็นเงินนะครับ ขอเป็นสิ่งของแทนครับ ส่วนยอดที่โอนมาครูจะถอนมาให้เป็นทุนการศึกษาน้องครับ ครูเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องการรับบริจาคในภายหลังครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ